Fifty-five pounds makes weight. one hundred fifty-four and a half pounds, he makes weight.
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับมวยไทยฮีโร่และแอดมินทีครับ วันนี้ฮะวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนครับทาง ONE Championship ครับมีการไลฟ์สดนะครับผมสำหรับการชั่งน้ำหนักนะฮะแล้วก็วัดระดับน้ำของนักกีฬานะครับแล้วก็ตอนเย็นนะฮะช่วงห้าโมงเย็นเนี่ยจะมีงานแถลงข่าวด้วยนะครับสำหรับนักกีฬาที่จะขึ้นแข่งขันในศึก ONE หนึ่งร้อยยี่สิบเออหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดนะครับขออภัยวันพรุ่งนี้นะฮะยี่สิบเก้า กันยายนครับมีคู่เอกนั่นก็คือเพชรมรกตป้องกันแชมป์กับทางตะวันฉายนะครับแล้วก็ยังมีนักกีฬาไทยนะอย่างแสงมณีนะฮะกัปปิตันแล้วก็เฟอร์รารี่แฟร์เทคนะครับที่ร่วมศึกด้วยกันนะฮะห้าโมงเย็นวันพรุ่งนี้นะครับดูได้ทาง YouTube ของ ONE Championship เลยครับแล้วก็ทางมีอีกรายการหนึ่งนั่นก็คือ ONE Fight Night นะฮะหรือว่า ONE on Prime Video สองนะครับจะมีคู่หลักนะครับผมคู่เอกก็คือส่งจิ้งหนานนะครับป้องกันแชมป์กับทางแองเจล่าลีนะฮะแล้วก็มีซุปเปอร์บอลเนาะป้องกันแชมป์กับไทฟุนนะฮะมีสแตมแฟร์เทคไปแข่งแล้วก็ดังก้องฟ้าบัญชาเมฆไปแข่งขันด้วยนะครับวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับผมก็ดูขั้นตอนนะฮะสำหรับการจะชั่งน้ำหนักนะฮะแล้วก็วัดระดับน้ำนะฮะตอนแรกก็ต้องเอาตัว ปัสสาวะเนาะมาให้เขาก่อนนะครับมาตรวจว่าในร่างกายของเรานะฮะมีน้ำนะฮะเพียงพอหรือเปล่านะครับผมน้ำต่ำเกินไปหรือเปล่ามาหารกับค่าน้ำหนักตัวนะครับผมต้องมากกว่า หนึ่งจุดศูนย์สองห้า นะประมาณนี้นะฮะแล้วเกิดถ้าใครแบบว่าไม่ผ่านนะครับผมก็ยังมีเวลาวันพรุ่งนี้นะฮะก่อนชกในช่วงเช้าเนี่ยเขาจะมีเวลาช่วงที่ให้คุณไปทำน้ำหนักแล้วก็ไปทำเรื่องของระดับน้ำกลับมาให้เพียงพอนะครับถ้าเกิดว่าไม่ผ่านก็จะถูกถอนออก
Zero zero five seven.
ตอนที่รถถังเนาะที่ผ่านมานะครับผมก็มันเป็นเรื่องของการรักษาความปลอดภัยนะครับผมเพราะว่าไม่งั้นสมองจะขาดน้ำเนี่ยมันมีอันตรายมากนะครับก็ทั้งเพชรมรกตแล้วก็ตะวันฉายครับผมผ่านเรียบร้อยนะฮะสำหรับตอนนี้นะฮะแล้วก็ดูฮะหุ่นนะครับผมต้องถือว่าเพชรมรกตนี่ก็หุ่นหนาใหญ่ใช้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวดูพรุ่งนี้ครับว่าพอหลังจากกินแล้วนะครับหลังจากคืนนี้เขาก็ต้องไปกินไปเติมอาหารเติมพลังงานเข้าตัวเนาะพรุ่งนี้เดี๋ยวดูกันว่าจะเบ่งเวทกลับขึ้นมาได้แค่ไหนนะครับบางคนเนี่ยโอ้กลับมาแบบสามโลห้าโลก็มีนะเก่งจริงๆเลยนะครับผมแบบว่าผู้ที่ตัดแบบลดน้ำหนักแบบนี้นะฮะสุดยอดจริงๆนะครับก็ยังไงฝากนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็อย่าพลาดนะครับผม
one hundred fifty-five pounds makes weight.
เตือนอีกทีนะ ฮะพรุ่งนี้นะครับผมเริ่มห้าโมงเย็นนะครับสามารถดูได้ทาง YouTube ของ ONE Championship นะครับสำหรับศึก ONE หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ครับคู่มวยมันๆมากมายเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับมวยไทยฮีโร่ด้วยครับพรุ่งนี้แอดมินทีเดินทางไปสิงคโปร์นะครับผมแต่ว่าน่าเสียดายไม่ได้เข้าดูใน ONE หนึ่งหกหนึ่ง ของเพชรมรกตกับตะวันฉายเพราะว่าเขาจัดแบบปิดนะฮะมีมีข่าวดราม่านิดนึงเนาะที่หลายๆคนแบบเอ้ยทำไมทางของเสี่ยโบ๊ทเนี่ยเดินทางไปไม่ได้เข้าไม่ได้คือใน ONE หนึ่ง หกหนึ่ง เนี่ยเขาจัดแบบปิดฮะจัดในสตูดิโอแล้วก็ไม่ไม่ได้มีให้แบบคนนอกเข้าฮะมีแค่ทีมงานนักมวยแล้วก็พี่เลี้ยงเท่านั้นนะครับผมนักข่าวอะไรเงี้ยก็ไม่มีให้เข้าเลยครับแอดมินก็เดินทางไปก็น่าเสียดายเหมือนกันอดเข้าไปชมสดในสนามนะครับแต่ว่าวันที่หนึ่งตุลาคมครับแอดมินไป
one hundred fifty-four and a half pounds, he makes weight.
ชมสดแน่นอนนะ ฮะซูเปอร์บอลกับไทฟูนครับไว้เดี๋ยวเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ